ขบวน 44 นะครับขบวน 44โอ้ เสียงลั่นเลยครับ สุราษฎร์ธานีกรุงเทพนะครับขบวน 44 โดย แดวูครับ
32ด่วนพิเศษอิสลามปากอากาศสุราษฎร์ธานีรอให้ได้อยู่ที่นะครับ โปรดทราบที่นี่ชุมทางบางซื่อในชานชาลาที่2ด่วนพิเศษอิสลามปากอากาศสุราษฎร์ธานีขบวนที่ 44ก่อนลงจากรถสิ่งของและสัมภาระนำลงให้ครบถ้วนถูกต้องด้วยครับ ด่วนพิเศษอิสลามปากอากาศสุราษฎร์ธานีออกจากบางซื่อแล้วอยู่รับส่งผู้โดยสารสามเสน ปลายทางกรุงเทพนะครับ
จอดลึกอยู่นะฮะ
ที่นี่ชุมทางบางซื่อ
โน่นแหละครับ ตรงที่เลยที่จุดจำหน่ายตั๋วของบางซื่อเลยนะครับ
ของและสัมภาระอย่าลง ตรวจสอบให้เรียบร้อยก่อนลงจากรถ
แล้วก็มีไม่กี่ตู้นะฮะก็เลยต้องไปจอดโน่นเลย ก็ดูบรรยากาศกันไปนะครับที่ ชุมทางบางซื่อนะฮะยามเช้า สำหรับวันนี้ Take Photo ถ่ายไปเรื่อยนะครับก็พามารับชมกัน อันนี้รถก็เคลื่อนตัวออกไปแล้วครับมุ่งหน้าสามเสนต่อไป สำหรับวันนี้ก็จบการรายงาน เพียงเท่านี้ครับ สวัสดี ครับ